สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ RIP นางเอกระดับตำนาน ปิดตำนาน อดีตนางเอกดังคนนี้เสียชีวิตแล้ว อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงฮอลลีวูด เมื่อล่าสุดมีรายงานยืนยันการเสียชีวิตของแอลิสัน นักแสดงซึ่งเป็นที่รู้จักจากบทบาทในรายการต่างๆ เช่น โบนันซ่า กันสโมก เปอร์รี่ เมอร์สัน และซีรีส์อื่นๆ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ในเมืองรันโชปารอสเวอร์เดส รัฐแคลิฟอร์เนีย อลิสันเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง และฝากผลงานไว้ให้ดูหลายเรื่อง อาทิ Charlie Angel The Detective Emergency Hawaii Eye Starsky and Hutch The Walton และอื่นๆ อีกมากมาย ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ